สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับประธานตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกับในรอบก็ในรอบโอ้โหลิ้นครับ พบกับวันนี้ในรอบของวันอังคารที่สิบสามมิถุนายนเนาะอ้าว อังคารสิบสามใครถึงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครนั้น ก็มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวมาสรุปมาทางวันจันทร์สิบสองใครครับปังและสี่และลาวครับ เฉพาะกิจเก้าสี่สองล่างห้าสิบพิเศษเก้าสองสองล่างห้าหนึ่ง ห้าสามตัวทีครับ ปกติสี่สี่สองล่างห้าหนึ่ง วี ไอ พี สามศูนย์หกล่างศูนย์เก้า ศูนย์เก้า แหม วันนี้ไม่ค่อยปังนะครับเนาะ ให้ห้าสิบไว้ที่ปกติก็ไปออกเฉพาะกิจนะครับแหม ไซเบิลก็สองสองมาตามนัดเนาะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็เจาะชุดเจาะ วี ไอ พี อยู่ในชุดเจาะเนาะอืม ขออภัยมากๆครับวันนี้เนาะ พิเศษเด่นห้ามาปกติเด่นห้ามาสายรูดเป็นไงมั่งครับนะพอจะรอดไหม <laughs> อ่ะ ก็ต้องขออภัยครับมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับเจาะก็ยังปังบรูเย่ครับสองสองศูนย์เก้าเนาะอ้าว สองทุ่มสาวฝั่งโขงครับแปดศูนย์สามให้อะไรครับ สามแปดหกสอง มาอะไรจ๊ะเจ็ดสองสามล่างแปดเจ็ด อ้าวสองสามมานะจ๊ะเนี่ยคู่นี้ แม่สี่ตัวเกือบแตกครับแปดหกสองสามมาแล้วครับ แปดเจ็ดสองสามแม่แต้มเดียวเท่านั้นเองอือหือ อ้าวลาวก็ สองสามสามสองครับ ผ่านเข้ารอบอยู่เนาะมาบนอ้าวก็ยินดีกับคนที่ปังทั้งลาวและหน่อยครับ มาดูกันต่อครับกับสีหน่อยมัดรวมในรอบวันอังคารที่สิบสามครับ สู่จอพิฆาตสีหน่อยนะครับอันนี้มาดูกันดีวันนี้ใครจะเฮงจะปังเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีของเฮงที่ปังในรอบวันอังคารเอ้วันจันทร์ที่ผ่านมาเอ้เป็นอะไรช่วงนี้สมองเบลอมาก ในวันจันทร์ที่ผ่านมาคนที่เฮงที่ปังเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งสี่หน่อยและลาวนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนำเด้ออ้าวมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันวันนี้วันอังคารเนาะอะไรก็เป็นไปได้เนาะ มาเฉพาะกิจครับสี่แปดพิเศษสองศูนย์ปกติเก้าแปด วี ไอ พี หนึ่งเจ็ดมาอืม อะไรก็เป็นไปได้นะครับนอกตารางสี่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ไซเบิลหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่กันสามสามเนาะ นอกตารางเจาะให้เน้นให้หมดแล้วเนาะไม่เจาะไม่เน้นก็ ฝากไว้นะครับเป็นแนวทางเนาะอ้าวนอกตารางเป็นไงครับเด่นวัน สี่หนึ่งแปดศูนย์เด้อ วันนี้ทั้งวันดันดาวยันดาวโจรแหละมาดัวรัวแน่นอนนะ ตรงรอบ ไว้ก่อนเด้อค่อยสลับรอบเนาะยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางในตารางนอกตารางของสี่น้อยประจำวันอังคารที่สิบสามนะครับ เย็นย่ำยำร่ำรวยกันต่อพี่น้องยังไงก็ขอให้เฮงปังถูกหวยรวยเงินเนาะจะได้เฮงๆจะได้มีเงินมีสตังค์กันเนาะอืมอ่ะก็หวังว่า จะเป็นอย่างนั้นเนาะ เข้าบ้างถูกบ้างก็ต้อง ขออภัยพี่น้องให้ให้อภัยเนาะมันก็มีปังบ้างแล้วก็ไม่ปังบ้างแหละนะจะได้เฮฮาไปตามภาษาเดี๋ยวมันจะอั้นไม่ใช่หรอก อืมพอพารวยนี่แม่นจนอั้นเนี่ยก็ว่าอีกเนาะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ครับ ดูแนวทางแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินนำเด้อจะได้เฮงได้ปังไปด้วยกันยาวๆสวัสดีครับ